แต่ส่วนมากเราจะแนะนำให้ญาตินวด ตอนเย็นนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเขาก็จะได้ถ่ายนะคะท่าที่หนึ่งนะคะ เราไม่มีหุ่นเราจะลองทำกับตัวเองนะคะ เขาเรียกว่าท่าโยซ้ายโยขวานะคะ โยซ้ายโยขวาก็คือเอาตรงฝ่ามือตรงเนินนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะแค่ตรงนี้ก็พอ โย ดันมาให้สุดๆนะคะดันมาให้สุดๆนะคะ ลองนวดตัวเองนะคะไหนใครเคยท้องผูก ไหนใครเคยท้องผูก ถ้าเราดันมาสุดมาซ้ายแล้วก็มาขวา อันนี้นับเป็น1ครั้งนะคะ ให้ทำท่านี้อยู่10 ครั้งนะคะ ลองนะคะลองสักหน้า
ให้ลึกขนาดไหนคะให้ลึกขนาดไหน
อ๋อเอาแบบเต็มฝ่ามือนะคะเต็มเท่าที่ท้องคนไข้จะไอ้นั่นได้นะคะ
ลงลึกขนาดไหนคะพี่จ๊อบหมายถึงแรงกดนะคะให้ลึกขนาดไหน
แรงกดถ้าคนไข้เขารู้สึกว่าโอ้เจ็บก็ไม่ต้องลงแรงมากนะคะคนไข้จะบอกเราว่าเจ็บหรือไม่เจ็บนะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่ง ซ้ายแล้วก็ขวาอันนี้นับเป็นหนึ่ง ทำ10 ครั้งอ้าวเราสักสี่ครั้งเนาะ1 2 3เอาจากขวาก่อนนะคะ มาโยกขวาหนึ่งต่อมาโยก ซ้ายแล้วก็มาขวา สอง มาสิเข่าไว้แค่ของมา สามนะคะ มาสี่โอเคพอแล้วที่จริงให้ทำ10 ครั้งนะคะอันนี้คือท่าที่หนึ่งต่อมาท่าที่สองท่าที่สองเพื่อนบอกว่าคือท่าโกยลงนะคะ จริงๆแล้วท่าโกยลงถ้าเราไปโกยท้องคนไข้ค่ะ เราจะต้องเอาสันนิ้วก้อยอ่ะโกยลงอย่างนี้ค่ะโกยลง แต่อันเนี้ยเราโกยลงเอง มันจะสลับมือนะคะ มันจะต้องโกยเนี่ยทีนี้ ถ้าโกยท้องพี่น้อยนะคะ ก่อนโกยนะคะให้เรา วัดระดับซี่โครงเราก่อนลงมาสองนิ้วนะคะ2 นิ้ว ตรงวัดตรงซี่โครงลงมา2 นิ้วนะคะ แล้ว2 นิ้วก็จะประมาณนี้แล้วเราค่อยโกยนะคะโกยลงมาค่ะ โกยฝั่งซ้ายแล้วก็ ฝั่งขวาก็วัด2 เหมือนกันนะคะ แล้วก็โกยทางขวานะคะ โกย ทำซ้ายทำขวานับเป็นหนึ่ง ให้ทำ10 ครั้งเหมือนกันนะคะเราลองสักสองครั้งนะคะหนึ่งสองสาม ให้วัดใต้ชายโครงมา2 นิ้วนะคะ2 นิ้วแล้วโกยลงนะคะโกยลงช้าๆนะคะ อันนี้คือ ไม่หมด อันนี้นับหนึ่งนะคะ อันนี้ลง อันนี้นับสองนะคะ ทำ10 ครั้งนะคะอันนี้สองท่าแล้วทีนี้ท่าที่สามเหมือนที่น้องมาแลกเปลี่ยนเมื่อสักครู่นะคะเขาบอกว่าท่าที่สามให้กดนวด ตามระบบของอนาโตมีของลำไส้เรานะคะลำไส้เรานะคะ ลำไส้เราเนาะอันนี้คือ ascending นะคะอันนี้คือ transverse อันนี้ descending แล้วก็มา sigmoid แล้วก็ลงคือยังระวังอ่ะคือถ่ายไปเลยนะคะ ทีนี้เวลากดนะคะเขาให้ใช้3 นิ้วนะคะ3 นิ้ว เวลากดให้กดตามแนวของลำไส้กดมาขึ้นข้างบนแล้ว กดมาตามลำตัว transverse แล้วก็ descending ลงมาแล้วก็ sigmoid ลงมานะคะ การตั้งมือให้ตั้งมือลง 45 องศานะคะ 45 องศาแล้วกดแล้วหมุนวนเป็นก้นหอยนะคะหมุนวนเป็นก้นหอย แล้วก็เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆอยากเข้าห้องน้ำหรือยังคะ อยากเข้าห้องน้ำหรือยังนะคะแล้วก็กดเลื่อนลงมานะคะ อยู่ตรงนี้เนาะที่ว่าเนาะว่าไปถึงหมองเด้อเราจะได้ทายนะคะ นะคะอันนี้คือท่าที่สาม ทีนี้ท่าที่สี่ ท่าที่สี่เขาบอกว่า ฟังแปลอยู่ อันนี้สะดืออันนี้สะดือนะคะสะดือ แล้วเราจะแบ่งสะดือเป็นสองฝั่งเนาะ แต่ละฝั่งให้ขีดกันให้เท่าๆกันเป็นสองเส้นนะคะสองเส้นสองแนวอันนี้ก็สองแนวนะคะเวลากดให้กดเหมือน เดิมคือใช้มือ3นิ้วกดลง 45 องศาแล้วหมุนเป็นก้นหอยแล้วกดเป็นเส้นตรงตามแนวที่เรากำหนดไว้2เส้นนะคะ กดลงถ้าคนไข้เป็นว่าโอ๊ยเจ็บหมอก็จะกดแหงนะคะจะกดแหงอันนี้คือเส้นแรกอันนี้คือเส้นที่2นะคะกด กดกดลงมาอันนี้คือฝั่งซ้ายเราทำแล้วแล้วเราก็มาทำฝั่งขวานะคะ หมุน วนเป็นก้นหอยนะคะแล้วก็ไล่ลงมา ตามแนวเส้นที่เรากำหนดไว้2เส้น ทำทั้งสองข้างนับเป็น1นะคะแต่ละท่าให้ทำ10ครั้งนะคะ ทีนี้มันมีข้อ ควรระวังอยู่นิดนึงค่ะ เวลาเรากดเนาะเวลาเรากดแล้วไปเจอ เข้าตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะคะ กดปุ๊บไปเจอเข้าคนป่วย อย่ากดต่อนะคะอย่ากดต่อ เพราะว่าแล้วหยุดให้หยุดทันที แล้วบ่ต้องบอกคนไข้ว่าเกิดอย่างขึ้นนะคะบ่ต้องบอกเพื่อนที่ตกใจถ้าคำได้เท้าปุ๊บมึบมึบตุ๊บตุ๊บ ห้ามกดเพราะว่าอันเนี้ย มันเป็น เส้นเลือดโป่งพอง สามารถแตกได้อันตรายนะคะ ตัวนี้อันตรายห้ามกดโดยเด็ดขาด ให้หยุดไปเลยแล้ว รายงานให้แพทย์ทราบนะคะแล้วแพทย์เพิ่นสิมาตรวจคนนี้อีกเทื่อนึงนะคะ กับอีกอันนึงถ้ากดไปแล้วไปพ่อก้อนอุจจาระ ผู้ป่วยบางคนที่แบบไม่ถ่ายหลายวันนะคะเรานวดหน้าท้องไปก็จะเจอก้อนอุจจาระ อาจจะนะ เจอ ขอบคุณพี่น้อยนะคะ ถ้าเราเจอก้อน